สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำสไลม์เล่นกันนะคะ อุปกรณ์ก็มีแป้งสบู่เหลว กาวนะคะ สีน้ำ แล้วก็อุปกรณ์ที่สำหรับเอาไว้ทำนะคะ มีช้อนด้วย เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราเทกาวไป เป็นกาวข้นนะคะ 2 ช้อน ช้อนที่2ใส่ลงไปเลย ทีนี้เราก็มาใส่ น้ำกันค่ะ น้ำช้อนเดียวนะคะ ก็คือ ช้อนแค่ไหนก็แค่นั้น ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใช้ขนาด ของตัวเองได้เลย ถ้าช้อนโต๊ะก็ช้อนโต๊ะเหมือนกัน ช้อนตวงขนาดไหนก็ได้ ก็คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่อยๆคนไป ใช้เวลานิดนึง ถ้าเราคนนานเนื้อมันก็จะละเอียดนะคะ ลองดูสังเกตเนื้อดูนะคะ เข้ากันหรือยัง ร้องเพลงไปพลางได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆ เหนื่อย ถ้าเมื่อยมือก็พักได้นะ อันนี้เป็นการสไลม์เอาไว้ฝึก กล้ามเนื้อ มัดเล็กมัดใหญ่ ต่อไปเราก็ใส่สบู่เหลว ใส่ไป1ช้อนนะคะ ใส่ ของพี่จะใส่ยี่ห้อลักนะคะ ครีมอาบน้ำอ่ะ บางคนก็เรียกครีมอาบน้ำ แล้วก็กวนไปเรื่อยๆเลย คนไปเรื่อยๆ เด็กๆทำเองก็ได้นะคะ มันก็จะมีกลิ่นหอมๆขึ้นมานิดนึง ตอนนี้มันจะทำให้ข้นขึ้นนิดนึงนะคะ เนื้อกาวของเรา ลองดู ให้เป็นเนื้อเดียวกัน คนไปเลย คนไปเลยนะคะ สังเกตเนื้อมันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ เราจะมาใส่ สีกัน สีอาจจะ เตรียมเป็นสีน้ำหรือสีผสมอาหารก็ได้นะ แต่ว่าเราต้องคนขั้นตอนนี้ให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อน ได้ยัง สังเกตดูเลย มันก็จะเมื่อยมือหน่อย นะตรงนี้นะคะ เอาต่อไปใส่ สีน้ำนะคะ ไม่ต้องเยอะมากค่ะ ปิดฝาเรียบร้อยแล้วก็มากวนมาคนกันต่อเลย ของอูจะเป็นสีส้ม ใครชอบสีอะไรก็ใส่ได้ตามใจเลย คนไปเลยนะ กวาดข้างๆด้วยที่ยังเป็นสีขาวๆอยู่ คนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลย มาครึ่งทางแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว นี่ใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เนื้อเขาก็จะเริ่ม ข้นขึ้นแล้ว ต่อไปก็ใส่แป้งค่ะ ใส่แป้งเภสัชนะคะ ใส่ไป2ช้อน แต่เราใส่ทีละช้อนนะ ตอนนี้จะทำให้เป็นก้อน จับตัวเป็นก้อนขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหม เขาจะเริ่มเหนียวแล้ว จะได้เล่นแล้ว เย้ คนให้เข้ากัน นี่ไง มันจะติดแล้ว ต่อไปอีกนิดนึง ไม่ต้องถึง2ช้อนก็ได้ค่ะ กะกะเอา ทยอยใส่นะแป้งอะค่ะ เพราะว่าถ้าใส่แป้งเยอะเดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป กวาดให้หมดเลย ข้างๆให้ติดมาให้หมดเลย เย่ ทีนี้เราก็มาปั้นนะคะ ปั้นให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ยืดแล้ว ยุยยุยยุย มันนุ่มมากเลยค่ะ ทีนี้ยืด โอเค สำเร็จแล้ว เด็กๆลองทำดูนะ มาดูพี่คิวเล่นกัน นี่ไง สนุกมากเลยครับ ของพี่คิวเป็นสีดำ ยืด ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ลองทำดูนะเด็กๆ บ๊ายบาย